กับลูกมันก็สิบ่น้อยบ่ปอดลงสิ
บ่เอาบ่ได้ปีละลูกตัวนี้
อ่ามันว่ามันหานม้เด้ใหญ่
โอ ฮะ
หานมเด้
โอ้ของข่อยยังหกนมพุ่น
บอกแล้วว่าสิชนกันมัน
โอ้ ยมึงไปซ่อนลูกมึงเฮ็ดหยังบาดนี้
มันเป็นยังไง
บาด
สิได้หลายคนสิได้
เออ
บอกแล้ว
ไหนๆก็เลี้ยงแล้วนะ ลูกของอีหยัง
ก็จำบ่ได้
หลอดบ่
รอด
อันได้เดือนกว่าบ่นี่
มันฮอด
นั่นก็เดียน
เอาบ่
เกิดวันที่ 18
เอา มันคืออันใหญ่คือสูงเท่าซั่น
อันฮอดวันที่18แล้วจังสิได้
ลูก อู้พุ่นน่ะขาคอนั่น
จังสิได้เดือน
วันที่8
18
ที่8เอาที่8เดือนนี่
มันเกิด18
มกรา
มกรา
8มกรา
เออ18 กุมภาจังสิได้เดือน
8 กุมภา โอ้มันหัวแต่ได้อันบ่ได้พอเศร้ามืออยู่คันเว้าจั่งซั่น แม่นบ่
เกิดวันที่18
มื้อเช้าก็มือแล้วบ่ฮะ
เออกลัวแล้ว
บ่ เอายังบ่รู้ว่าลูกของอีหยัง
จำบ่ได้
โอ้แม่มันหายอยู่บ่นี่ โอ้บ่แม่นอยากเอาเรื่องอยู่บ่นี่ ดมเบิ่งผิดกินนี่ก็อันนั้นอยู่เด้อ ป๊าดหัวงามจะซื้อมาหลายปานใด
ซื้อมาหน่อยแล้วซื้อมือหาเนาะ
ฮะ
ซื้อแม่มันหมื่นหาหนึ่ง
เอาเว้าไป
เอาอีหลีเจ้าใหญ่คอยขอซื้อใหญ่คอยไปซื้อตั้งแต่มันยังเป็นว่าน้อยได้ปีนึง
เอา โอ้ โอ
ขอซื้อฝากเพิ่น้ไว้
บ่ ป๊าดว่ามันงัวราคาแสน
บัดเพิ่นเลี้ยงให้แล้วมันได้ลูกซ้ำนี่แหละจังเพิ่นจังเอิ้นไปเอา
อันไหนก็บ่เข้าใจ
คอยซื้อน้ำเพิ่นตั้งแต่มันเป็นงัวน้อยได้ปีนึงน่ะตัวแม่มันน่ะ
เออเออ เออเออเออ
บัดเพิ่นเลี้ยงไว้ให้จนมันได้ลูกจนลูกมันใหญ่ซ้ำนี่น่ะตัวอ้ายมันน่ะใหญ่ซ้ำนี่มันจังเอิ้นไปเอา
โอ้ โอ้เจ้าจังไปเอามา
เออเอามาปีกายนี่
อาจจะ อาจจะคือหัวดีเด้อ
เอาเพิ่นเลี้ยงให้เนาะ
ไอ้ข่อยหัวซะเถอะให้เพิ่นเลี้ยงให้เลี้ยงซื่อๆเลยบ่
เออ ก็
อันบ่ได้
ย่ามเพิ่นมานั่นเพิ่นจะมาขอทีละร้อยสองร้อยก็ให้เพิ่นไปบ่แม่นว่าจ้างเลี้ยง
เออเพิ่นบ่มีเวียกก็เละก็เลี้ยงไป
อืม
วาดลูกมันจะมางามแท้ อ้าวบ่ทันได้พอเดือน
ว่าได้เป็นเดือนแล้วสิ
ฮะ
ว่ามันได้เดือนแล้วสิ
โอ้ยว่ามันได้เดือนแล้วอ้างัวตัวนี้งามบักเถิกงัวนี่งามคักเด้อ
ขนาด มันก็ได้เก้ามือนึงสิ
หน้าก็งามหุ่นพุ่นน่ะนอกโจโก้อยู่
เอามันออกได้ที่หามือว่ามันได้ว่าได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ
ติดโบสอย่างดีเนาะ งามงามงามเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เด้อเอาไปประจำคอก จังบ่ได้จ้างเขาเซิ่งเอาเองโลด
เอาแม่กับลูกมันก็สิบ่น้อยบ่ปอดลงสิ
บ่แล้วเนาะ
แม่นบ่
แม่นงัวใหญ่ๆจังซี่ก็ มันสิมาไปน้อยไปขอดจังไดมันมีแต่สิไปนาป๊าดงัวน้อยแต่งามอีหลีว่าพุ่นน่ะนอก ลูกของอีหยังนอนี่นอ KF 68บ่เหรอมึงบอกละลาเป็นลูก KF อยู่บ่นี่ ฮะแถวนี่เป็นอีหยังกินคนนี่
มันเดินน้ำแมมแห้งไหล
ฮะ
คนบ่ขึ้นเลย
<laughs> เดินนมแม่แห้งไรบ่จนคนถลอก โอ้บัดนี้โตอันโตนั่นน่ะลูกมันบ่นั่นลูกอีนี่บ่นี่เป็นตัวเทิกบ่
เออ ลูกที่นี่เลยล่ะ บ่ทึก
เอ้ามันก็บ่สลับกันบัดนี้
จัก
อุ้ย มันก็บ่แพ้แล้วเขาสิเออ
ไก่มันบ่ได้ดิ
บ่เอ้าบ่ได้ปีละลูกตัวนี้
อ่ามันเงาะมันหานม้ดิใหญ่
โอ ฮะ
หานมดิ
โอ้ของข่อยยังหกนมพุ่น
บอกแล้วว่าสิชนกันมัน
โอ้ ยมึงไปซ่อนลูกมึงเฮ็ดหยังบาดนี้
เป็นนะ
บาด <laughs> โอ้บ่แม่นบ่ตกปีละลูก ตกเว้นปีหนึง
มันขึ้นอยู่ที่แต่ว่ามันสมบ่ติด
มันสมบ่ติดมันอ้วนบ่แม่นบำรุงโพดบ่
ข้อยก็ว่ามันติดกระเซยบัดเอา
เออ
เป็นฮอดยามสิออกมันก็บ่ออกว่าซั่นเบิ่งหยังมันบ่ติด
เออ เออ บัดยาม
ตามมื้อน่ะบัดควบลูกลูกมันได้พอเดือนบัดควบลูกกัน
มันออกเฮ็ดคลอดเฮ็ดหยังยากว่ามันออกง่ายบ่
ไม่ได้หมอทำขวดมัน ถ้าไปเกี่ยวหญ้าว่าถ้าว่าทางนึงเอาหัวออกลูกไปแล้ว
<laughs> บ่ โอ้ ผู้หนึงไปเกี่ยวหญ้าผู้หนึงทำคลอดถ่า
เออ
โอ้บ่เห็นหอดงัวเจ้าของออกลูก
เออเด้
โอ้ งัวบ่ตกปีละลูก
ป่านนี้วัดน้องมันสิออกก็บ่เห็นอีกก็เข้าไปในบ้านกลับขึ้นมาเราใส่ถังไว้ถ่าแล้วน้องก็ได้
เออ โอ้พี่น้องงัวใหญ่อย่างนี้มันบ่ได้ปีละลูกตัวนี้ แต่ว่าหาลังโตก็ได้ปีละลูกอยู่แต่ว่านี่บ่ได้ปีละลูก
อันก็แม่มันอยู่บ้านท่ามันก็ได้ปีละลูกอยู่ด้วยล่ะ
อาเสียมันอยู่บรรทาบ่
เออ
งัวผู้ใดเนาะ
ครอบครัวตุปือน่ะแม่
โอ้งัวตะปือ
เออ
โอ้
กินไปทั้งนั้น
มันเป็นน้ำแม่มันน่ะแม่มัน ผสมบ่ติด มันผสมบ่ติดมันก็เลยบ่ได้ปีละลูก
ไปทั้งคนก็ได้ทั้งหง
โอ้
เห็นไหมเล่ม
ป๊าดหญ้าไปเบิ่งหญ้า ป๊าดจะไปเกี่ยวเอาใส่ในหญ้านี่
โอ้ยบ่พาเขาไปที่
บ่ขายบ่หญ้านี่
โอ้ย มื้อนึงเด้ออันนี้มันมาจะไปแก้ให้มาปนตะว่านี่ว่าซะเด้
เออ เออป๊าดหน้าแรกนี่มีหญ้าปานนี้
มันถือกระสอบลงไปมันสวนยางแล้วข่อยป้นว่าซั่น
เออ อันเกี่ยวซุมือบ่หญ้านี่ โอ้เกี่ยวขายข่อยนี่เป็นหยัง
ก็ได้สิไปดูกันนั่น
แต่ของเจ้าของก็ยังว่ายามไหน
แต่น้ำมันขึ้นแม่เนี่ย
งัวข่อย10กว่าโตบ่ได้มีหญ้าให้กินจังซี่มีแต่เลี้ยงน้ำทง โอ้
แม่
งัวงามเนาะ งัวงาม
เอามาที่ว่าไป
โอ้สีสันมันอ้วนมันสมบูรณ์ สมบูรณ์อยู่แต่ว่าหันนั่นบ่ได้ปีละลูกพุ่นน่ะน้อยๆกินหญ้าเป็นแล้ว บุ้ยเบิ่งน้อยๆได้กินหญ้านะ บ่ได้พอเดียนอยู่วันนี้ โอ้ยได้แต่ตัวเถิกขาย เอาไปละขายเอาไปซื้อตัวแม่เด้อ ถ้าสิเลี้ยงอีหลีนั่นเจ้าขายออกเอาไปเปลี่ยนเป็นตัวแม่ซะ งัวช่วงนี้มันถูก อีหลีขนาดงัวท้องอันก็สิออกก็ตัวละ30,000 30,000กว่างัวงามๆก็ได้ ไอ้ งัวเถือกตัวนี้ว่าแม่นผสมโตบ่ว่ามันลูกงัวพ่อใหญ่บุญบ่
สมหลอด
บ่ <laughs> หนามันคืองัว หนามันคืองัวพ่อใหญ่บุญบ้านนั่นดงเย็นเนาะ
800ตัวน่ะ
ป้าบักลาก็กินเป็นแล้วนี่แหม พุ่นน่ะ โอ้กินยาเป็นแล้วพุ่น ดูหน่อยบ่ได้พอเดียนอยู่นี่ได้เศร้ากูมื้อนึงนี่ กินยาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยอิจฉาเด้หญ้ามีหญ้าเขียวๆกินนี่ ไปเกี่ยวใส่ก็บ่บอกเนาะอยากจะเฮาไปเกี่ยวนำ <laughs> แล้วงามๆนี่สิขายอยู่ที่หัวเถิกนั่น ขายหลายปานใดนั่นน่ะ
30กว่านี่ล่ะ
บ่30กว่าติ บอกพ่อค้ามาเอา เดี๋ยวข่อยอันนี้ให้เดี๋ยว
ตัวอ้วนอยู่นี่ล่ะ
ถือแม่สาดแม่ส้นบ่ให้กินยาให้พี่น้องงัวเถิกตัวนี้ได้3 ปีแล้วเพิ่นว่าสิขาย ผู้ใดสนใจอยากได้งัวเถิกเด้อพี่น้องเด้อไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ ติดโบสได้จ้ะพี่น้องติดโบสเด้อหูดำ หูดำขาดำ หำดำพี่น้องงัวหำดำเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ หำดำเด้อพี่น้องนี่ เพิ่นตีราคาว่า35พี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจเด้อจ้ะเด้อ โทรมาหาเพิ่นได้โดยตรงเด้อจ้ะเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้เด้อพี่น้องนี่ ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์จ้ะพี่น้องนี่ งัวได้3 ปีพอดีเซิงพี่น้องเอ้ย นี่บักเห็บอยู่บ่บักเห็บตัวนี้ ขอเบอร์เนี่ย จะเว้าโลดจับจำได้อยู่บ่ จำเบอร์เจ้าของได้บ่ เออเอาเอาโลดเบอร์ใด
096
096
084
084
9903
9903แม่หยังเนาะจ้ะ
นาลี
แม่นาลีเด้อจ้ะอยู่บ้านดอนมวย
โคคอน
อยู่บ้านโคกคอน
หนาโรงเรียนโคคอน
หน้าโรงเรียนโคกคอนจ้ะพี่น้องว่าเถือกเพิ่นจ้ะพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาหาเพิ่นได้เด้อต่อรองราคากันเองนะจ้ะ เอาไปเลี้ยงเฮ็ดอันพ่อพันธุ์จ้ะพี่น้อง จ้ะมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาชมเด้อจ้ะ